สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลคาราบาวครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับเอาชนะด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป1-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือก SJK ฮิลซิงกิเอาชนะด้านมารีบอลไป1-0 สโลวาโกเสมอเฟเนบาเช่ไป1-1 FC ซูริกเอาชนะด้านลินฟิลด์ FC ไป3-0 F91 ดูเดแลงนะครับเสมอมันโม FF ไป2-2 สโลวานปาติสลาวาเสมอโอลิมเปียกอสไป1-1 และปาติซานเบลเกตเสมอกันทางด้านของ AEK ลานาคาไป2-2 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก FC ไคซินนะครับเสมอฮาโปเอลนิโคเซียไป0-0 โทบอลเสมอกันทางด้านของ HSK สลินสติสไป1-1 ลากูปนะครับเอาชนะด้านสปาร์ตาเตอร์นาวาไป1-0 FC ทเวนเต้เอาชนะด้านของคูคาริกิไป4-1 ยอร์กาเด้นเอาชนะด้านเซฟซี่ไป3-1 CFR คูเอาชนะด้านของชัตเตอร์โซลิกอสไป1-0 คอนยาสเปอร์พ่ายกับทางด้านวาดูสไป2-4 CS เปโตคุปพ่ายกับทางด้านของแฟเฮวาไป1-2 บาเซลเอาชนะด้านบอนบี้ IF ไป2-1 ฮาโปเอลเบียเชวาเอาชนะด้านลูกาโนไป3-1 รอเยนอันเวิร์ดเอาชนะด้านลิสตอมไป2-0 สเตโอโบคาเลสเอาชนะด้านของดูนาก้าไป1-0 CS คาอิโอวานะครับเอาชนะด้านซอนยาลูแฮงไป3-0 พานาที่ไนกอสเสมอกันด้านซาลาเวียปาร์คไป1-1 อีตันบูบูริชิกเอาชนะด้านเบดาบิดไป3-0 อันเดเลตเอาชนะด้านของไพเดลิมามิคอนไป3-0 อาริซาโลนิก้าเอาชนะด้านมัคคาบี้เทเลอาวีไป2-1 KI Crack Quit นะครับเอาชนะด้านของ KF Beginning ไป2-1 ฮีเบอร์เนียน FC ครับพ่ายกับทางด้านลิก้าฟุตโบล่าไป1-3 FK สเกนดีจานะครับเสมอทางด้าน AIK โซนาไป1-1 สลิโกโลเวอร์เอาชนะด้านไวกิ้ง FK ไป1-0 ลิสกี้โซเฟียพ่ายกับทางด้านฮันลุนสปาร์ตันไป1-2 ลาปิดเวียนนาเอาชนะด้านของ FC เนฟซี่บาคูไป1-0 เลพอร์ตแนนเอาชนะด้านไวกิงเกอร์เลยาวิดไป2-1 เซนต์แพทริกแอตแลนติกนะครับพ่ายกับทางด้าน CSKA โซเฟียไป0-2 กีวิเซนเต้เอาชนะด้านลิก้า FC ไป4-0 วาดาเซเอาชนะด้านโมนไป2-1ยังบอยเอาชนะด้านคูพีเอสไป3-0 และเอแซอักมาครับถล่มเอาชนะด้านดันดียูไนเต็ดไป7-0 0 โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ